เงียไงนี่เขาก็โหตื่นมาวิ่งกันรู้สึกว่าเป็นงานที่สดใสมากคือปกติโอเค ยอมรับว่าจะเปิดงานแล้วก็จะแอบไปพักแป๊บหนึ่งแต่โหแต่วันนี้ไม่ได้จริงๆต้องเดินตามไปดูไปเติมหมาไปเติมน้องหมาน้องแมวหน่อยเดินตามไปดูว่าเขาไปทางไหนอะไรเงี้ยแบบเจ๋งมากแล้วก็ เป็นงานที่สดชื่นเพราะว่าวันนี้ฝนชุ่มฉ่ำหน่อย
เออ
ครับ
มันแตกต่างยังไงบ้างพอมีน้องหมาน้องแมวมาร่วมกันวิ่งไปด้วยกัน
มันสดชื่นนะมันรู้สึกว่า คือไอความร่าเริงความสดใสกันที่เขาได้เจอเพื่อนๆนั่นเนี่ยก็รู้สึกว่า มันเติมเต็มเราอะแล้วแบบโอ้เช้าสดใสขนาดนี้คือต้องบอกว่าเมื่อคืน ไปงานน่ะแล้วรู้สึกว่าโอเค มันแบบผมมันใช้พลังเยอะเหมือนกันแล้วพอมาวันนี้พอเห็นน้องหมาน้องแมวรวมถึงกระทั่งคนที่มาวิ่งเราเห็นแฟนๆอ่ะเฮ้ยพอเห็นรอยยิ้มเห็น
เออ
energy เขาอ่ะเฮ้ยมันเพิ่มพลังเราจริงๆนะตอนนี้คือตื่นแล้วก็รู้สึกว่า เป็นอีกงานหนึ่งที่อยากเชิญชวนทุกคนมาเพราะว่า ต้องบอกว่า งานเนี้ย ของ Skechers รวบรวมคนวิ่งมาราธอนหรือเดินเนี่ย 6,000 กว่าคนซึ่งเยอะที่สุดตั้งแต่เคยมีมาก็จริงๆก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้การ support นะรวมถึงPet Walk ที่แบบว่าจัดมาแล้วก็ทุกคนให้การตอบรับดีมากวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สดชื่นสดใสกันทุกฝ่าย ครับ
ผมคิดว่าอุปกรณ์ในการวิ่งมันสำคัญกับ การวิ่งนะหมายถึงว่าพ็อปเราอะ
สำคัญนะ สำคัญมาก คือสมมุติถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อผ้าที่ใยผ้าดีเนื้อผ้าเหมาะสมกับการวิ่งหรืออะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ามันจะ support ให้เราแบบ คล่องตัว ในการทำกิจกรรมวิ่งหรือว่าเดินอะไรเงี้ยโดยเฉพาะรองเท้านี่เขาออกมารุ่นใหม่ Go Walk 8 ซึ่งไอตัวนี้มันมีระบบแบบ Ultra Pillar คือ Pillar มันคือแบบ หลักอะ หลักหรือเสาเข็มอะที่มันทำให้แบบ
จริง
มันยึดเกาะแล้วก็แบบซับแรงกระแทกแล้วสามารถเดินระยะยาวได้ คือจริงๆก็ทุกรุ่นแหละคือเขาเหมาะกับทุกกิจกรรม
ก็คือมีแรงส่งด้วย
ใช่นี่ไง
เออ
เนี่ยแหละ แล้วเริ่มแล้ว
เออ อ่ะจริงๆเรามาร่วมงานกับ Skechers เป็นยังไงบ้าง
ดีใจ Skechers น่ารักมาก
สำหรับโป
ทั้งทีมไทยแล้วก็ทีมต่างชาติเขาน่ารักจริงๆแล้วก็เหมือนเราพูดคุยกันอย่างแบบสบายแล้วทุกคนก็แบบ humble แล้วเข้าถึงกันได้ที่แบบสามารถพูดคุยปรึกษาได้ว่ามีมุมมองแบบนี้ชอบแบบนี้หรือว่าอยากให้ลองทำแบบนี้กันดูอะไรเงี้ยคือทั้งทีมเขาแนะนำเราเราก็แบบเหมือนพูดคุยกันแล้ว มันเหมือนครอบครัว แล้วรู้สึกว่า ทุกครั้งที่ร่วมงานกันมันมีความสุขทุกครั้งที่ไปออฟฟิศเขามันมีความสุข ดีใจมากจริงๆก็ขอบคุณมากที่ได้ร่วมงานกับ Skechers เพราะว่าเวลาไปที่ไหนอ่ะแล้วเจอใครใส่ Skechers ทั่วโลกเลยนะภูมิใจ
จริงๆเราอยากมีความฝันอยากเป็นรุ่นของเราเองแบบที่เรารู้สึกว่าอยากดีไซน์เพราะว่าบางคนมันอยากมันมีรองเท้าในฝันที่ว่าอยากได้สีนี้แต่มันไม่มีขายหรือมันไม่มีอะไรเงี้ยสำหรับโปคิดว่าอย่างนั้นเลยมั้ย
อยากได้เนี่ยเพิ่งบอกทีมไปอยู่ว่า
ดิวไปเลยนะ
โออยากทำรองเท้าครับ
เออ
ฝากดูให้หน่อยนะครับผม
ไม่งั้นพี่ถามว่าของโปใน รองเท้าในฝันของเราที่เราอยากเป็นลายเซ็นของเราเองมันต้องเป็นแบบไหน
เออ รองเท้าคือพูดถึงการใช้งานดีกว่า
เออ
ของโปอ่ะอยากได้รองเท้าที่มันใช้งานได้ในทุกสภาพ แล้วก็เป็น mood and tone สี แล้วก็ทรงที่มันสามารถใส่ได้กับชุดที่มัน formal แล้วก็ casual ในเวลาเดียวกัน คือแบบคู่เดียวเนี่ยคือจบทุกที่ ซึ่งโปชอบแบบนั้น แล้วโปคิดว่าเออโปก็อยากเป็นหนึ่งในคนที่ ได้ทำสิ่งนั้น เพราะโปชอบรองเท้ามากรองเท้าโปมีแบบ ชอบมาก
ใส่ทันเหรอ
ก็ไม่ทันหรอกแต่ว่าคือเหมือนพอได้เห็นมันก็อุ่นใจไงมันก็มีความสุขแล้ว
อ๋อมีอยู่ในครอบครอง
มีในครอบครัวแล้ว happy
แต่ก็ใส่คู่เดิมๆใช่ไหม
ไม่เราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ๋อเป็นทุกวันเออ
ใช่แต่อาจจะไม่ได้แบบใส่ครบขนาดนั้น ก็ขึ้นอยู่กับงาน อย่างวันนี้ก็เลยแบบนี่
นี่เอาเลยเหรอ
ขอบคุณพี่โป
Cold Walk 8 Ultra Pillar
ขอบคุณพี่โป
เชิญครับ
มิติใหม่นะ
ใส่เบอร์อะไรใส่เบอร์อะไรอ่ะ
ใส่เบอร์ 42 ครึ่งถึง
43
43 ครับผมไปลองกันได้ อ่ะ เห็นไหมเกือบล้มแต่ยืนมาได้
อ่ากลับมาได้
Ultra Pillar เอ
เออมาละ
อ ใส่โดยไม่ใช้มือ
ใส่กี่ปีมาเนี่ย
ปั๊บ
ไหนไหนไม่ใช้มือ
ใส่กี่ปี
เห็นปะ
อ่ะมาได้เลย
ปั๊บปั๊บปั๊บได้เลย
ต้องต่อสัญญาแล้วมั้งเนี่ย
พร้อมวิ่ง
ต่อสัญญา
เออ กระโดดปั๊บนะกลับได้
อ่ะให้ฝากผู้บริโภคสนใจในการเลือกซื้อรองเท้าให้เหมาะ
ฝาก
จริงมันดีจริง
กับตัวเอง
คือเหมาะกับทุกอายุ สามารถซื้อเผื่อลูก สมมติลูกเพิ่งคลอดนะ ซื้อเผื่อเลย ซื้อเผื่อลูกเลย
อืม อ๋อมันดู
ใช่
ซื้อเลยซื้อก่อน
อ๋อมันใช้ได้นาน
มันใช้ได้นาน
อ่า
อ่ะ
นั่นคือความหมายว่าใช้ได้นาน
อากงอาม่าก็ใส่ เด็กๆก็ใส่
ใช่มันเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพ
แปลว่ามันแปลว่าใส่ทุก generation
เออ
และยุคนี้โห generation alpha ใช่ไหม alpha sigma
เออ เออ
ครับ sigma
เขายังเดินไม่ได้เลยก็แต่เรารู้
แต่ไว้ก่อน
เออ
sigma ต้องซื้อให้ลูก sigma
ค่ะโอเคเมื่อวานนี้ค่ะตบเท้ารับรางวัลกันเลยค่ะ
อ่ะงานเมื่อวานเป็นไงบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า โอเคของโปค่ะ Thailand Standing Out ออกมาโมเดลอ่ะ
เมื่อวานเป็นไงบ้าง
เขาชื่อว่าอะไรนะ Weibo Thailand Most Outstanding Actor
เอ้ย acting outstanding ใช่
ใช่
เป็นชื่อที่ยาวมาก แต่ว่าแปลเป็นไทยว่า
แปลเป็นไทยว่า
standing ออกมา
อ่า เวยอะไรนะ Weibo Thailand Most Outstanding Actor คือเป็นนักแสดงที่
เด่นโดดเด่น
มีความโดดเด่น เป็นนักแสดงไทยที่มีความโดดเด่นในเวยโบ
อ๋อ
ที่สุด
อ่าฮะเป็นไงบ้างคะกับสองรางวัล
โอ้โหพูดโหภูมิใจเลยลอยเลยตะกี้ คือต้องขอบคุณมาก เพราะว่า คือมันก็ไม่ได้มาจากโปคนเดียวหรอกมันมาจากแฟนทั่วโลก แล้วก็ โดยเฉพาะแบบแฟนๆชาวจีน เพราะว่าเหมือนมันเป็นแอปพลิเคชันของจีนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมัน
เฉพาะอ่ะ
คือเขาให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามเราแบบ อย่างเต็มที่มาก คือมันก็ชื่นใจอ่ะที่เขาให้รางวัลนี้มาแล้วเขาเล็งเห็นว่าในทุกๆงานอ่ะคือเหมือนมันเน้นว่า actor อ่ะเออเราภูมิใจตรงนั้นแหละตรงที่
อ่ะ นักแสดง
ใช่คือเหมือนเราจะพูดเสมอว่าเราคือนักแสดง เราคือนักแสดง ใน part อื่นอ่ะเราแค่ทำได้ แต่ในแง่ของการแสดงอ่ะเราชอบเออก็รู้สึกว่าเหมือนเขาเล็งเห็นอ่ะเราก็เลยภูมิใจแล้วก็รู้สึก เป็นเกียรติดีใจมากที่แฟนๆให้การตอบรับเราในจุดนี้ที่มองเราเป็นนักแสดงจริงๆนะครับ
เพราะหลายคนว่าบอกว่ามันยากมากเพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่เฉพาะประเทศจีนแต่ประเทศจีนมันกว้างกว่าจะตีตลาดเข้าไปมันแบบ ตอนนั้นที่ติดชื่อเราติดเรารู้สึกยังไงบ้าง
กว้างมากจริง ก็รู้สึกดีใจมากๆจริงๆเพราะว่าเรา มีเลือดเชื้อสายจีนในตัว เรารู้สึกว่า อยากจะบอกอากงอาม่าที่อยู่บนฟ้าว่า วันนี้ความเลือด คนจีนที่เขาให้มาตอนนี้สำลิดผลแล้วนะผม
ประจักษ์แล้วประจักษ์แล้ว
ประจักษ์แล้ว
เออ เออจริงๆเราได้เข้าไปอ่านไหมเวลาเขาแท็กถึงเราหรือว่าเวลาเขาพูดถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
ว่า อ่านบ้างแต่อ่านอันที่เป็นภาษาอังกฤษ และที่เขาพยายามเขียนภาษาไทยเพราะ คือตรงอ่านจีนไม่ออกจริงๆ คือแต่ถ้าฟังอะพอเข้าใจนะเช่นแบบ 新年快乐恭喜发财อย่างเงี้ย
เอา อ่า
จะพอเข้าใจอยู่แต่พอไปอ่านเนี่ยโหเราอาจจะไม่เก่งขนาดนั้น แต่ก็จริงๆขอบคุณมากจริงๆไม่ว่า จะชาติใดหรือว่าจะเป็นใครก็ตามจริงเราสื่อสารกันด้วยเป็นความรู้สึกซึ่งโปคิดว่าโปก็ส่งต่อสิ่งเหล่านั้นให้กับทุกคนอย่างเต็มที่ แล้วเหมือนพอได้รับรู้ว่าเฮ้ยเขาได้รับความสุขนี้นะจากผลงานต่างของเราเราก็ดีใจมากแต่ตอนนี้นะฮะชายมาถึง EP 3นะครับผมชาย The Series นะครับผม
อืมอย่างเมื่อกี้โป้บอกว่าดีใจมากที่เขา
ไปตามดูกันได้
ชื่นชอบเราในฐานะแสดงมันสำเร็จอย่างในสิ่งที่เรา ตั้งเป้าเบนเข็มมาเพื่อที่อยากเป็นนักแสดงเต็มตัวพิสูจน์แล้วมันได้อย่างแล้ววันเนี้ย
ทุกวันนี้ก็
มันพูดได้เต็มปากหรือยิ้มได้เต็มปากบอกกับตัวเองว่ากูหรือนักแสดง
ทุกวันนี้ไม่เขินแล้ว
เออเขินปะ
ผมคือนักแสดง
เออ
ถ้าอยากรู้ผมเป็นนักแสดงไงเปิดชาย The Series
เอ
ดูแล้วรู้ว่ามันความรู้สึกมันเป็นไงคือแบบไปให้ใครดูก็ไม่เขินนะ
อ เออ
ก็รู้สึกว่า มัน เราสามารถถ่ายทอดความรู้สึกต่างๆของตัวละครออกมาได้จริงๆเพราะถ้าใครไปดูอะแล้วถ้าคนที่รู้จักโปอะก็รู้ว่ามันเหมือนบุคลิกมันต่างกันมากเลย
อ่ะใช่
เพราะในเรื่องมันจริงจังมากเลย
อ่ะใช่มันดูแบบ
แต่ มันดูแบบสุขุม
ชีวิต
ใช่แต่ของโปมันดูแบบ ซนๆอ่ะ
อ่า
มันก็จะรู้สึกว่าโอเคอันนี้คือนักแสดงจริงเพราะว่าเขาก็มีคืออย่างโปก็มันก็จะมี part ชีวิตส่วนตัว part ที่เราอยากทำแต่พอใน part การแสดงอ่ะเหมือนเรากำลังบอกคนเลยว่าอันเนี้ยคือเราอยากถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครให้พวกเขาได้เห็น
มันยากไหมเพราะว่าในตัวละครมันนิ่งมากมันกว่ามันจะแสดง
ยากมาก
ความรู้สึกมาผ่านทั้งแสงทั้งฉากทั้งหน้าเราอีก
ยากมากจริงๆขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณผู้กำกับขอบคุณทีมงานทุกคนที่จัดแสงและเลือกมุมภาพให้เราได้แบบโห รอ
แสงและเงามากเลยนะ
รอ มันไม่ได้เป็นที่เรานะมันเป็นที่แบบเฮ้ยมุมกล้องการจัดแสงการแต่งหน้าครับคือแบบขอบคุณทีมงานแหละอยากเอาธูปเทียนแพมากราบเลย แบบขอบคุณครับ
เออที่บอกว่าเรื่องนี้มันยากที่สุดอะไรเพราะว่าพอได้ดู production เองบทเองก็ยาก
ยาก ยากมากคือมันยาก
แล้วตัวละครก็เยอะ
ตัวละครเยอะด้วยแล้วมันก็ยากที่คือเขาไม่ค่อยแสดงความรู้สึก
ใช่
แต่เขาพูดเยอะ เขาเป็นคนที่อธิบายเยอะมาก
เออ
แล้วความรู้สึกคือเขาไม่ค่อยพูดในเชิงความรู้สึกอะเขาเป็นคนอธิบาย
เปรียบเทียบ
ในมุมหลักการมันทำให้เฮ้ยรู้สึกก็ต้องรู้สึกอธิบายก็ต้องอธิบาย เงี้ยแล้วตัวละครมัน ค่อนข้างเป็น ตัวละครที่ทื่อ
อืมอืม
มันจะไม่ได้แบบสวีทสวาทเหมือนตัวธันวาเลย
ไม่ได้แสดงสีหน้าออกที่แบบว่าชัดเจน
มันไม่ได้เหมือนแบบอย่างใจเลิศอะไรนะบิ๊กไก่เลยนะที่แบบว่าผมชอบผมไม่ชอบ
อ่า ชอบก็คือแล้วชอบ
ชอบก็คือชอบเลยเนอะ
เมื่อยหน้าไหม
อะไรนะ
เมื่อยหน้าไหมมันต้องเก่งตลอดเวลาแต่ละคนแบบ
ก็ ก็เมื่อยอยู่นะ
เออ
ก็แบบว่า ก็รู้สึกว่าเป็นบทยากอะเป็นบทยากที่สุดที่เคยเล่นมาแล้ว
เออ
มันพูดเยอะไม่หรอกมันจำเยอะเราไม่คุยแล้วเราต้องใช้สมาธิจำไงพอไม่คุยกับใครเขาหาว่าเราหยิ่ง
อ่า ซึ่งเรา keep character อยู่
เรา keep character อยู่พอเสร็จปั๊บแล้วเดินคุยกับเขาอ๋อโอเค
เออ จริงๆเราอยากได้เป็นพี่มายในเรื่องมาเพราะพี่มายดูแบบพูดอยู่คนเดียวทั้งเรื่อง
ผมไม่อยาก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว โอ้ดูเรื่องเลยพี่ไมค์
เขาดูพูดไปเรื่อยอยู่คนเดียวเลยนะ เออ
ไม่ คือไอตัวละครบุคลิกภาพอย่างพี่ไมค์อ่ะ โปเคยสัมผัสมาแล้ว
อ่าเข้าใจ
แล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกสนานดีแต่ไอ้บุคลิกภาพเนี้ยที่เรารู้สึกกันเราต้องเก็บไว้อ่ะมันเป็นยังไงเพราะว่ามันยากตรงนั้นแหละ
เออ ที่เหลือมันจะเป็นยังไงบ้างมันจะเพราะว่ามันเริ่มไต่ระดับเริ่มความ
ที่เหลือมัน จะสีกันมันมากเลยทั้งเรื่อง
อะไรนะ
ไม่คือมันมีสองเวอร์ชันไง
อะไรนะ อ๋อ
อ๋อ uncut อ่ะ
มันมีเวอร์ชันที่เป็นแบบ orchestric คล้ายๆกับออเคสตรามันมีเครื่องวงใหญ่มันก็จะสีกัน
อ่า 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 อ่าโอ้
แต่ถ้ามันเป็นอะคูสติกก็เบาๆเรื่อยๆในช่อง
โอ้
7 HD แต่ถ้าอยากดูสีกันก็ผิดดูในช่อง VTV
เออ โอ้ตีกันแบบเออ
โอ้เต็มที่เลยคือแบบเพลงบรรเลงใหญ่มาก
เออ
คือต้องบอกว่า หลังจาก EP 3 ไปอ่ะ
เออ
ทุกคนจะแบบโอ้โหเต็มที่มันแบบว่าปุ้งปังปุ้ง
โมโหรีเลยเหรอ
เต็มวงเลยเหรอ
ปังปุ้งปัง เฮ้ยไปอ่านใน X มานะ
เออ
ผมเมื่อวานจริงๆก็เลิกงาน ก็ดึกแล้วแหละแต่ก็ไม่นอนไงก็เปิดชายดูหน่อยแล้วก็ไปดูใน
เออ
X ต่ออ่ะสรุปเกือบไม่ได้นอน
เออ
เพราะมันชื่นใจไงก็บอกว่า
เออ
เนี่ยอยากได้ไอโปรักกันไปวันรักกันไปวันวันวันจริงด้วย
เออ
แต่วันที่เหลือก็คือแบบ ชิบหายกันหมดเลยนะ
ไม่งั้นแม่โปกังวลไหมหลายคนรอมโหรีของเราเนี่ย
อะไรนะ
เพราะว่าภาคเขาเรื่องที่แล้วเราทำไว้แบบโอ้โห
ถึงรถ
เออ
ไม่กังวลเลยเพราะว่าเรื่องนี้เราจะมาในอีก character หนึ่ง
เออ
แต่ว่าทั้งเรื่องของ Chai The Series มันจะกลมกล่อม เพราะว่า part หนึ่ง part ของคนหนึ่งก็เป็นแบบนึง part คนหนึ่งก็เป็นแบบหนึ่งแต่ทั้งหมดอะมันจะทำให้คนดูแบบสนุกไปกับตัวละครแน่นอนเพราะว่าไอ้เรื่องที่มันแบบ เต็มที่แบบ สุดๆเลยอะ มันจะประกาศมาในอีกไม่กี่วันละให้ทุกคนต้องติดตามเป็นหนังใหม่ของโบ
ผลงานใหม่แบบแง้มๆว่าเป็นคนที่แบบว่าถ้าได้ร่วมงานด้วยกับคนที่เคยพูดไว้ไหมว่าอยากร่วมงานกับ
บอกไม่ได้สิ
พูดเลยก็ได้มั้งพูดชื่อ
พูดชื่อเลยนะ
พูดชื่อเลยก็ได้มั้ง ออมขนาดเนี้ย
แต่ลูกนี้ใช่ไหมลูกนี้
ลุคนี้เลยตัดเพื่อนหนังเรื่องนี้แต่ยังบอกไม่ได้อีกไม่กี่วันเองเนี่ยนับอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วัน
เห็นว่าพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้เลยปะ
ยัง อีกไม่กี่วัน
แต่ว่าเป็นแบบ ต้องรอลุ้นเป็นหนัง
ต้องเป็นหนังต้องรอดู
spoil มันตื่นเต้นยังไงบ้าง
เชื่อว่าทุกคนต้อง
ตื่นเต้นไงบ้าง character นี้มันจะแบบ
เพราะดูโปรตื่นเต้นมากอ่ะ
บทตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นบทที่มันสนุก แล้วมันก็เป็น หลากหลายตัวละครในนั้นอ่ะเชื่อว่าทุกคนต้องว้าว แน่นอน โปก็ว้าวเหมือนกันโปเห็น ดี
อ่า
เยี่ยม
ตีใหญ่ละตีใหญ่
โอ้ตีใหญ่เลิกดาวโจรน่าจะออนเกือบสิ้นปีนะครับจะได้ดูแล้ว
แต่ก็รออยู่
ใช่โป๊รออยู่เหมือนกัน ก็มันเป็นรีเมคเวอร์ชันใหม่ที่เหมือนโปแบบ เซ็ตเสื้อผ้าหน้าผมมาว่าโอเคเขาจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง แล้วเขาก็จะมีวิธีการพูดอีกแบบหนึ่งในแบบที่โปคิดว่าเขาเป็นแบบนั้นเลยเนี่ยคือโปก็ฟังเรื่องราวเขามาเยอะมากๆเลยก็รอดูตีใหญ่เลิกดาวโจรแล้วก็ Dior แล้วก็เพียเจ ครับ
ก็ยังแบบ
แล้ว
ให้ครบเลยเนอะ
ครบเลย
ก็ที่สำคัญนะฮะ
มีอีกไหมอีกไหม
ไปเลยเนอะ
ชื่อนี้
ผมบอก Skechers ครับ
Skechers
อุ๊ยโปเขาเรียกไปเซ็นเพิ่มอ่ะลูก
Skechers ครับ Skechers
เขาเรียกไปเซ็นเพิ่มอ่ะ
Skechers ครับผม Skechers
เออ
ไม่บอกว่ารองเท้าทรงตัวดีขนาดไหน Skechers ครับ ครับ Skechers
อินเสิร์ตค่ะคุณโป
อย่าลืม
เมื่อกี้
ตะกี้ insert แล้ว
เมื่อกี้เสร็จแล้ว10 ปี ไม่บัง
โฟกัสนี่ก่อนนะจ๊ะ
โอเค
ไม่ให้ insert แล้วทีก็ไม่ยอม insert อ่ะ น้องบอกงานแนะนำให้ insert
ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเขาเรียกไปเซ็นเพิ่มนี่ได้ข่าวเมื่อกี้ได้ออกจากรองเท้า
ไม่ได้ใช้ให้ใช้ทั้งปีแล้วรองเท้า
พอวิ่ง
ไป